12 เที่ยวครับ ไปเลยครับไปเลยครับ
เอาไปเลย
ปีหน้าแข่งแล้วเนี่ย ใช้ได้เอ้ย เยี่ยมเยี่ยม
ถอยมาหน่อย
เยี่ยมเยี่ยม
พี่ต้องไม่ได้ฝาก
มาตรงนี้มาเข้านี้เข้านี้ลูก ใช้ได้เว้ยใช้ได้
เอาบอล
ท้ายส่งหน่อยเมื่อกี้ท้ายไม่ตรงเลย
ไปครับถอยแล้วขอบคุณ
เกือบแล้วเกือบพลาดแล้ว มาตรงนี้เขานำแล้วอ่ะ
ไปเรือผู้รักนะ12 เที่ยว
บอลชัยอยู่แล้วเนาะ เรือ12ฝีพายเนี่ยคุณฝีพายไปรอไปปล่อยแล้วเดี๋ยวจบชุดนี้เราก็คงได้ชมเรือยาว2ฝีพาย12ฝีพายยาวๆครับขอบคุณมาก
ถ้าเรือมาจะไม่เข้าผมจะเรียกเรือวงชนะกับพรชัยเข้านะ
ช่วยกันมาเอาพวกเรา เอาเวลาไล่หลังนะครับ เที่ยงครึ่งโดยประมาณผู้ว่ามา
แล้วจะต่อด้วยเรือมาดเลยครับ เรือมาดสิทธิ์เจ้าพ่อเสือ กับเทพศักดา พรพระสังกับกตตลสนประเวศ
ไปจุดที่ภัยเป็นต้นสนามเลยครับ
อ้าวพี่น้องเรือมาดที่ห้าวๆเนี่ยเตรียมตัวเลยครับ
แสดงว่ายังไม่ได้ทุบ
เอาจัด ขอบคุณทีมเรือจากบางไทร สนับสนุนโดยพี่วินัยสุขสุมิตรครับ ผู้จัดการประปานครหลวง บางไทรครับ
แบบนี้สีสันกอง
เข้าเที่ยวพูดแล้ว
สีสันกองเชียร์วันนี้สนุกสองฝั่ง ประชันกันประชันความสวย
ต้องสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องเต้นด้วยนะห้ามหยุด
เอาเลยนะช่วยกันเลยนะ
เอา สำหรับประเวศครับสำหรับประเวศสำหรับประเวศครับ
โอ้ยฝั่งนู้นกริ๊งกระ
ฝั่งนู้นประมาณ10 หอยครับฝั่งนี้5 หอย
เฮ้ย
ทีมเขาบอกว่างั้นอ่ะ เนี่ยเข้าของฝากมาให้
ทีมงาน5 หอย โอ้ยดีจัง เราฟังแหม อ๋อเอาไอ้ทอดมันมาให้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอา เจ้าพ่อเสือกับพรพระสังว่าไงครับ เรือมาช้าแล้วนะ อย่าช้านะครับเรือมาอย่าช้านะครับ ได้หัวไปไปแล้วเทพศักดาพรพระสังได้ใส่เกียร์ดีไปแล้ว จีแล้ว
เอาเลยคู่นี้พระสังหนีพระสังหนีพระสังหนีเข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติเราใช้ยกธงเงินตัดสินที่ทีมเรือพรพระสังชนะไปในเรื่องนี้ ได้ตีพายบอลพายเบียดพายแรงแซงอีกแล้วพ ธนกิจได้ตีใส่เกษีบี้เดียวออกไปหมดไปเปลี่ยนภายแรงแซงหนีมาแล้
หนีทันไม่ทันต่างคนต่างพายต่างคนต่างที่พอธนกิจเสียมีราชบุรีก็พายแรงแสงหนีเข้า
ว กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำสีแดงตัดสินด้วยทีมเรือ พอธนกิจวัดใหม่กระตุ้มลมชนะไปในเที่ยวนี้
จากราชธานีเก่าอู่ข้าวอู่น้ำเริ่มรับกันแล้วหนีคนหนีหนีพยานเลยทั้งคู่ระวังชนะลงน้ำแดงลงน้ำแดงชนะเจ้าของที่ไทยของไทยลงน้ำเงินจากพระของศรีอยุธยา ผู้พาไป ใครจะอยู่ใครจะไป
ใครจะอยู่ใครจะไปโบราณบอกว่า
อยู่ด้วยกันไม่ได้สองตัว
คู่นี้วันนี้อยู่ได้ก็อยู่ไม่ได้
ไม่มีใครจะไป
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า ยกธงร่องน้ำเงินตัดสินด้วยทีมเรือพอพิชัยวัดบางช้าชนะไปเที่ยวนี้
สบายแน่นอนเพราะว่าคู่ต่อสู้ว่าเรื่องนี้ทันไม่ทันว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันแน่นอนบอกว่าคุณลงบอกว่าเรื่องนี้ใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
ใครหมดใครไปแม่นาคทำท่าจะมาดีเลยว่าแม่นาควัดมหาบุตรได้เตะเอาคาถาไปแล้วแซงหนีแล้วไปแล้วทีนี้คอยพี่ลุนจี้คอยพี่ลุนจี้ทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วแม่นาคพระโขนงก็พายแรงแสงหนีพรพี่ลุ้น
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำน้ำเงินตัดสินที่ทีมเรือแม่สบายทองชนะไปในเที่ยวนี้
ใครลองโพสถ่ายทอดส่งไปทางบ้านดูแพ้พลาดก็จะเสียสนามประเวศสนามปีนี้
ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้สน.ประเวศได้ดีพายบนพายเปลี่ยนพายแรงแซงหนีแล้วสน.ประเวศเทพศักดาจี้เทพศักดาจี้สน.ประเวศหนีเข้า
เจ็ดไทย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงน้ำเงินตัดสินด้วยทีมเรือสน.ประเวศชนะไปในเที่ยวนี้ เอาให้วันชนะวันชนะกับพรวิชัยเข้าเลยครับ
เรือเจ็ด
แล้วจะเข้าเลยครับคู่ชิงที่สองของสายครับ
เรือเจ็ดสาย
เจ้าหัวทองน้ำมันไปแดงแดงดีเทพสัปดาห์นี้พอจะสั่งได้ดีใส่เกียร์ดีไปแดงแดงจี้มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยคู่นี้สถานการณ์พลิกผันพอพระสังมันที่หนีมาพระสังหนีพระสังหนีพระสังหนีเข้าเส้นชัย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงน้ำเงินตัดสินให้ทีมเรือพรพระสังชนะไปในเที่ยวนี้
อันนี้พระเอกเพชรบุรีนะพระเอก เพชรทั้งดาวไลพระเอกทำการแสดงเอาไว้ตัวดูตัวตลกโจ๊กในหนังผิวมือเพชรข้างด้วยว่าที่เจ้าพ่อเสือลองน้ำแดงสองน้องเว้ยลองน้ำน้ำเงินไปที่มาที่มาทันหรือไม่ทัน
ใครอยู่ภาคไทยก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าพอไม่ได้มาเท่าไหร่ไปกันไม่มียังไม่มีเอาไว้ดีอยู่ข้างหน้าจะมองแล้วใครดีใครต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างวิ่งเมื่อไปก็ไปตาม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 ประตูไปตามตามตามกันใครดีใครอยู่ใครหมดใครไป
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำแดงตัดสินให้ทีมเรือสิทธิ์เจ้าพ่อเสือชนะ ไปในเรื่องนี้
ประเวศแห่งแย่ อย่างนี้นั่งลงทุนได้นะ คนท่าไปที่แน่
มาเจอกับเรือตีรุ่งนาวา จากสมุทรปราการครับพี่น้อง
เอา
เที่ยวนี้ถ้าสอนออุดมสุขทำได้พี่น้องอาชีพ2,000 บาท โอเค ได้เสียครับ ทำท่าให้พอดีด้วยนะเที่ยวนี้
ทำไม
ลุงนาวาสุดยอดนะ
จากโลกสมุทรปราการ อุดมสุขเขาไม่ธรรมดา
นี่ คุณเต้าเลยนะ เอาเสื้อไปมอบให้ถึงค่ายเลย ถึงค่ายอาจารย์หนูเลย
แล้วอุดมสุขก็อาจารย์หนูที่นี่ด้วย
ถูกต้อง
โอ้โห ไปแน่นอน
แต่มาเจอลูกนาวาก็จะผ่านยาก
ลูกนาวาสมุทรปราการไม่ธรรมดาเนอะสอนออุดมสุขเลยว่าไม่ต้องเชียร์เชียร์สอนออุดมสุขอาจารย์หนูที่ออกไม่ออกออกไม่ เอาเลย
แล้วก็จะทำได้ไม่ได้ดูว่าใครดีใครอยู่ใครหมดใครไปไม่ได้คุณยายบอกว่าไปว่าเที่ยวนี้ออกมาก็คุยเรื่องว่าอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้หนีไปบ้านไปไปไปหนี
ว่าแล้วหนีรอดปลอดภัยไม่ว่าไม่ต้องสั่งนี่นะครับ ว่าคนนี้ว่าเรือไหลสบายสบายเข้า ไป
เยี่ยมแต่ในลูกนี้มาพายด่วน เรือชนะ
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำน้ำเงินครับตัดสินในทีมเรือ สอนออุดมสุขของพี่ต้องชนะไปในเที่ยวนี้
มาดวนแล้วดวนเรียนเต็มที่นับไปถอยกระจุยกระจาย
ตีได้ต่างคนต่างจะเอาแต้มหลังจากพายมาคนละสองเที่ยวยังไม่มีแต้มแต่เที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายจะมีแต้มหรือไม่แต้มต่อไปตั้งแต่อย่างนี้ใครดีใครอยู่ต้องมีหนึ่งแต้มต้องมีสามแต้มส่วนใครแพ้หมดแต้มนะจ้า
ไปไปขายแล้วสาวสวยสุภาพร170ไปทองไปทองไปไปไปแล้วไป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 อัครมงคลวัดมงคล
คู่นี้ไม่ควรสักคนหนีเองหัว
แล้วก็ โอ้ย
กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำน้ำเงินครับตัดสินในทีมเรืออัครมงคลวัดมงคลนิมิตชนะไปในเที่ยวนี้
12 เที่ยวครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
ไปเลย
ปีหน้าแข่งแล้วเนี่ย ใช้ได้เอ้ย เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
เขาไม่ยืนฝาก
พี่ต้องไม่ฝาก
ต้อง ฝาก
เดี๋ยวไม่ต้องฝากทีหลัง
มาตรงนี้มาเข้านี้เข้านี้ลูก ใช้ได้เว้ยใช้ได้
ท้าย
ตรงหน่อยเมื่อกี้ท้ายไม่ตรงเลย
ไปครับถอยแล้วขอบคุณ
เกือบแล้วเกือบพลาดแล้ว มาตรงนี้เขานำแล้วอ่ะ
ไปครับเรือผู้บังคับนะสองเที่ยว
บอลไทยอยู่เลยเนาะ
เรือ12 ที่
หนีหนีเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้ายกธงร่องน้ำแดงตัดสินในทีมเรือ ชุมชนบ้านหมาชนะไปในเที่ยวนี้
แล้วก็ขออนุญาตผู้ชมที่ไม่ได้ภาพเพราะว่ากำลังถ่ายรูป อยู่กับ